สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเม้าท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับผม
โอเคครับ วันนี้ก็มาถึงแล้วครับสำหรับกล่องชุดใหม่นะครับของโปเกมอนการ์ดเกมนะครับ
ใช่แล้วนะครับวันนี้จะเป็นโปเกมอนโก
ครับ
นะฮะกล่องโปเกมอนโกเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา Unbox Battle กันแล้ววันนี้พิเศษเรา Unbox 2 เลยนะ
โอ้โฮ จัดไปครับ จริง ๆ ก็ควรจะ 2 ครับ เพราะมีตัวละครที่ผมชอบมากครับ
เฮ้ยมีมิวทูอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้เราจะ
ครับ
เล่นกันยังไงนะครับวันนี้เปิด2กล่องเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่ม HP เป็น40แล้วตอนนี้นะครับกล่องโปเกมอนโกที่เพื่อนๆจะได้ซื้อกันในวันที่24มิถุนายนนี้นะครับยังมีกิจกรรมพิเศษด้วยนั่นก็คือการแจกการ์ดโปรโม
อืม
สุดยอดมากเราขึ้นภาพให้เลยนะขึ้นเป็นแท็กอีเวนต์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับอันนี้นะฮะก็คือว่าทุกๆ200
ครับ
บาทนะครับเพื่อนๆนะครับจะได้รับฟรีการ์ดโปรโมนะครับ1ใบนะครับมีทั้งหมด9แบบแต่ว่า200
ครับ
บาทก็คือสุ่มได้1แล้วนะข้อดีก็คือว่าถ้าหากว่าเราซื้อบล็อกนึงเนี่ยโอ้โหเราได้ประมาณ7ใบเลย
โอ้โฮใช่ครับใช่
ก็เกือบครบแล้วนะครับผมแล้วโอ้โหการ์ดมันสวยมากแล้วผมเชื่อว่าใช้งานได้ด้วยหลายๆตัวนี้นะครับทุกๆ200 บาทมีพิเศษนะครับจะได้ promo card 1ใบเริ่มตั้งแต่วันที่24มิถุนายนเลยนะครับตามร้านค้าที่ร่วมรายการเรามาถึงเรื่องของการ Unbox Battle แล้วเราโชว์กล่องหน่อยดีกว่าฮะ
มาครับ
นี่ครับแล้วนี่ก็เป็นกล่องโปเกมอนโกของพวกเรานะครับ
ครับ
จะเห็นว่าโปเกมอนหลายๆตัวเนี่ยเขาจะมี art ที่แบบเหมือนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวเปิดดูน่าจะได้เห็น
อืม
นะเราแกะกล่องเลยดีกว่าเอ้ยบอกคะแนนก่อนการนับคะแนนวันนี้เรา HP 40เพราะเราเปิดคนละ2กล่องเปิด2กล่อง40 HP เราจะมีการให้คะแนนพิเศษการ์ดระดับ RR นะครับพวกการ์ด
ครับ
V ต่างๆนะครับให้2คะแนนครับถ้าเป็น V Max ให้3คะแนน SR 4 HR 5แล้วก็ถ้าเป็นการ์ดทองนะครับให้6
ครับ
Alternate Art เราให้10คะแนนนะครับ
โอ้โฮสาธุครับ
ก็
<chuckles> ขอให้ดู
ขอให้ได้กันไปนะครับแล้วกล่องนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษมากๆอย่างหนึ่งมันจะมีเมตามอนซ่อนอยู่
อืม
จะมีการ์ดเมตามอนซ่อนอยู่เราสามารถที่จะมาให้การ์ดแปลงร่างเหมือนเมตามอนได้เลยแล้วถ้าหากว่าเราเปิดได้การ์ดเมตามอนมีกฎพิเศษครับก็คือว่าเราจะได้คะแนนคูณ2ของซองนั้นๆ
คะแนนคูณ 2 ของ สมมุติว่าถ้าเกิดซองนั้นผมเปิดไม่ได้RR หรือ SR ล่ะครับ
0นะฮะ ถ้าเมตามอนไม่ได้แปลงร่างจะ0เลยเพราะว่าเราให้คะแนนแค่
0
RR Triple R ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าหากว่าซองนั้นนะครับมีคะแนนแล้วเปิดได้เมตามอนด้วยเมตามอนแปลงร่างครับคูณคะแนนให้เลยครับคูณ2เหมือนเปิดได้2ใบ
โอเค ๆ
อันนี้ก็กดสนุกสนุกของเราตอนนี้รอไม่ไหวแล้วไปเปิดกันดีกว่าขอให้เจอทั้งตัวที่อยากได้และเมตามอนนะฮะวันนี้นะครับใครเริ่มก่อนดี
มาครับ
ผมให้บูธก่อนเลยแล้วกัน
ครับ ผมก่อนนะครับได้ครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วผมชนะ
มาครับ ดูครับซองนี้ Mewtwo ครับ
โอ้ มาถึงก็มิวทูเลยเหรอ
ประกาศเลยครับ ประกาศ เลย อุ๊ย อะไรอะ ข้างหลังครับ
เฮ้ยเขามีอะไรมาให้ด้วยครับเนี่ย
เป็นรับโพรโมชันโคดครับเอาไว้ใช้ในแอปของ
โอ้
Pokemon Go ครับอันนี้
โอ้โหใครเล่นโปเกมอนโกอยู่โอ้โหดีมากเลยนะเนี่ย
อืม คือได้ไอเทมนั่นเองนะครับ โอเค
โอ้โห มีทุกซองไหมเนี่ยถ้ามีทุกซองนี่ไอเทมผมล้นเลยนะ
คิดว่าน่าจะมีทองนะครับ อะ มา Zenigame ครับ Aurora ครับ Hitomaru ครับ Spark ครับ
อ๋อ
โอ้ อันนี้เป็นการ์ดซัปพอร์ตนะครับ จั่วการ์ด 2 ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ จากนั้นครับทอยเหรียญ 1 ครั้งครับ ถ้าออกหัวครับ เลือกการ์ดพลังงานไฟฟ้าครับ 1 ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราครับ ติดที่โปเกมอนบนเบนช์ครับ
โอ้โหจั่วเราได้ติดด้วยนะแค่ต้องทอยเหรียญ
จั่ว 2 ทอยออก โอ้โฮ ติดฟรีอีก
นะครับ
นะครับ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
อ้าวมาเลย
อุ๊ย ปั๊บ Melmetal V ครับ <chuckles>
เอ้าเมลเมตันตัวแรก
โอ้โฮเฮ้ย
ลางไม่ดีแล้วมาถึงโดนเลย
เดี๋ยวนะ
ฮะมีเหรอ
โอ้ โอ้ เออ
โอ้
อ้อ
พลังงาน
พลังโชว์เลยครับ
อยู่ใน starter deck แต่อันนี้เป็นฟอยล์
เออ ใช่ เป็นฟอยล์ครับ ผมว่า
โอ้
แบบเนี้ยสวยนะครับ ผมมีฟอยล์ผมดีครับ
สวยสวยโอ้โหสุดยอดสุดยอด
เอาละครับ ใบนี้ RR ครับ 2 คะแนนครับ
ครับผมเอาละตาผมบ้างครับมา อาโรล่าลัตต้าครับอารีอาดอสครับอีวุยสวยยังสวยเลย
โอ้ ดูเหมือนเขาจะใช้ไอ้แบบ
ใช่ครับ
model
โอ้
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 ทำไมเป็นอย่างงั้น <laughs>
ไอ้อันลืมเลย V Star V Max 3คะแนนนะครับแม่
โอเคครับ 3 คะแนน
แลกหมัดฮะอย่างไวครับมิวทู V Star โอ้นี่จริงๆเราก็เห็นมาสักพักหนึ่งขอดูความเก่งมันอีกนิดนึงฮะไซโคเพิร์สนะครับก็คือติด2พลังงานทิ้งการ์ดพลังงานพลังจิตที่ติดอยู่โปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราได้สูงสุด3ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ
โอ้ โฮ ครับ
damage เท่ากับการ์ดจำนวนนั้นนะครับคูณ90ตีได้แรงถึง 270 ทิ้งตัวอื่นด้วยนะครับพลัง
โหดจริงครับ
V Star คือดาวโจมตีฮะโปเกมอน V ฝ่ายตรงข้ามทุกตัวได้รับ damage ตัวละ120เลยเหรอ
ทุกตัว 120
ทุกตัวครับทุกตัวโดนไป120โอ้โห ทีเด็ดเลยฮะทำไป3 คะแนนครับ
โอ้โฮอย่างงี้
นี่ครับแล้วก็พลังงานพลังจิตโอ้สวยจริงสวยจริงต้องแยกเก็บไว้
โอเคครับเป็น
โดเบิลเหรอ
Bidaru ครับ Bidaru ครับ
อ๋อบิดารุ
ความสามารถครับ เขื่อนอุ่นใจครับ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ครับยังอยู่บนเบนช์ครับ สำรับการ์ดฝ่ายเราจะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดที่ให้ทิ้งการ์ดจากสำรับการ์ดบนตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ ที่มาจากท่าต่อสู้ความสามารถการ์ดไอเทม การ์ดซัปพอร์ตของฝ่ายตรงข้าม
คืออย่างนี้ deck โม่เล่นไม่ได้เลย
อ๋อ เขาโม่
ตัวบล็อกตัวบล็อก เขาโม่ deck เราไม่ได้อันนี้ตัวบล็อกเลยฮะ
อา ครับ Yogiras ครับ Fujikiso ครับ Bippa ครับ แล้วปิดท้ายด้วย Lady Fujikibana ครับ
อ๋อเรเดียนฟูจิกิบานะโอ้โห
โอ้ย Shiny Bloom ครับ ความสามารถครับ ใช้ได้ 1 ครั้งครับ จบเทิร์นฝ่ายเราครับ จั่วการ์ดจากสำรับการ์ดครับ จนได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็น 4 ใบครับ
คืออันนี้เป็นความสามารถที่ทำงานตอนจบ turn ครับพอเราจบ turn ปุ๊บเราจั่วจนบนมือมี4ใบฮะ
อืม Oh my god
อันนี้เป็นครั้งแรกของโปเกมอนเลยนะที่ความสามารถส่งผลตอนจบ turn Radiant 3คะแนนนะครับสุดยอด
เฮ้ย เดี๋ยว ๆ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 
เอ๊ะ
บิปป้าผม
เฮ้ย
บิปป้าผม
เฮ้ยอ้าวมีเหรอ
เดี๋ยว ๆ มันหนาผิดปกติครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ด้วยครับ เป็น Metamon อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋ออ๋ออ้าวแล้วเรเดียน3คะแนน
ครับ คูณ 2 นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ
<laughs> เอ้ย
โอ้ Metamon
โอ้ โห
โอ้โฮ
โอ้โห
เนียนมากอะ
โอ้โห ลูกเล่นนี้เฮ้ยผมอยากเล่นบ้างอ่ะแล้ว
<chuckles>
ดึงออกไปมันเป็นไงฮะมันก็เป็นภาพเหรอ
มันเหมือนมันเป็นสติ๊กเกอร์ครับ
เออ
มาแปะทับเอาไว้ แต่คือนี่มันเนียนมากเลยนะ คือการ์ดตัวนี้เนียนมาก
เออเนี่ย
การ์ดเหมือนการ์ดปกติอะ
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โหเมตามอนฮะโอ้โห
มาก 6 damage ครับ ขอก่อนแล้วกันครับ <chuckles>
โอ้โห แรงนะเนี่ย ผมต้องลองว่ะยาดงอุ้ยยาดงน่ารักจัง นะฮะอาโลล่าโคลัตต้าครับโซร็อกครับมี Sun Energy ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราเลือกการ์ดพลังงานพลังจิตจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่ลูนาโทนเอ๊ะมันเล่นกับมิวทูนะเนี่ยบลองส์อ๋อจั่วการ์ด2ใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเราจากนั้นทอยเหรียญ1ครั้งถ้าออกหัวเลือกการ์ดพลังงานน้ำ1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดติดที่โปเกมอน bench คิดว่าน่าจะเหมือนกันพวกผู้นำทีมของโปเกมอนโก นะครับ
อื ม
สวยมากเลยนี่แล้วเมลเมทัลครับผมมีเหมือนกัน
อันนี้เป็น ดอนเมลครับ
อืม
เมลตันครับ เสาโปเกสต็อปครับ เป็น stadium ครับ
อืม
ผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่ายครับ ในแต่ละ turn ของตัวเองครับ ทำได้ 1 ครั้งนะครับ ทิ้งการ์ด 3 ใบจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายตัวเองครับ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด เมื่อทำแบบนั้นแล้วนะครับ ก็นำการ์ดไอเทมทั้งหมดที่อยู่ในนั้นครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือครับ ทั้งหมดเหรอ?
3ใบถ้าเปิดมาเจอ item นี่ดึงขึ้นหมดเลยนะ เหมือนนี่ไงบูธเหมือนตอนเราไปหมุนโปเกสต็อปในโปเกมอนโกอ่ะ
อืม อ๋อ อย่างงั้นเลยเหรอ?
item มันก็เด้งออกมาไงฟูฟู
อื้อฮือ อะ Arcanine ครับ แล้วปิด ด้วย Spark ครับ SR <laughs> โอ้โฮ อย่างหล่อเลยครับ อย่างหล่อเลย
โอ้โห โอ้โหวิบวับวิบวับ
ฟ้านี่แบบว่า เฮ้ย แล้วมีอีกใบหนึ่งเหรอ อ๋อ พื้นฐานครับ <chuckles> ตกใจ
อ๋อพลังงานพลังงานฮากันเนลลูกอมประหลาดเลือกโปเกมอน้
โอ
ร่าง2จากการ์ดบนมือฝ่ายเรา1ใบอ๋อผมใบเดิม
ใบเดิมแต่แค่เปลี่ยนอาร์ต ใช่ไหม เปลี่ยนรูป
แต่อันนี้เขาแกะซองแล้วอ่ะพร้อมกินแล้วจะอยู่ในซองสีน้ำเงินเนาะ นะครับลาพลาสโอ้ลาพลาสสวยจริงลาพลาสนี่เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไงข้างหลังโอ้โหผมชอบ
อืม
art แบบเนี้ยเหมือนดูแอนิเมชันแบบนะฮะพลังงานน้ำครับยังไม่มี damage ครับผม
ฮิโตมารุครับ คอยคิงครับ ลัคกี้ครับ และ คาเม็กซ์ครับ นี่
โอ้ยตัวนี้เก่ง
ความสามารถครับ ยอดเยี่ยมมากครับ น้ำพุร้อนเปี่ยมพลังครับ ใช้ได้ 1 ครั้งครับใน turn ฝ่ายเราครับ เมื่อใช้แล้วจะจบ turn ฝ่ายเราครับ เลือกการ์ดพลังงานได้สูงสุด 6 ใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเรา ติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบครับ แล้วสับสำรับการ์ด
6ใบ
6 ใบ ติด <chuckles> เลือก
คิดดูโคตรเก่งธุรกิจดานเนะบิบป้าผมเห็นหน้าปุ๊บผมมองข้างล่างก่อนเลย
ตอนนี้ <chuckles>
ไม่ใช่ คาเมลครับโอ้คาเมลน่ารัก เคนโฮโร่ครับผม
โอ้โฮ
เมลเมตันมีเหมือนกัน
อืม
จัดไป2 damage ฮะ
คาเมล และปิดท้ายด้วย มิวทูวีครับ โอ้โฮ เท่มาก
ยังสวยยังสวย
โอ้โฮ
นี่
ท่าอย่างสวยครับ
อ๋อ หน้าเขาเท่กว่านะเพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็น art ของโปเกมอนโกมั้งโดนไปอีก2แล้วฮะ ดอนเมลครับน่ารักดีครับแคนเดล่านะครับ
เห็นไหมล่ะอา
หัวหน้าทีมเหมือนกัน3คนนะครับผมบิปป้า
เหมือนกันหมดเลยเนาะ
บูท ตัวนี้ใช่
มาแล้วเหรอ <chuckles>
ตัวนี้ใช่
อ้าว ใช่เหรอ
เอ้ยตัวนี้ใช่
โอเคครับ มาจัดหน่อยครับ อยากรู้เป็นตัวอะไรครับ
ไหนดูซิจะแปลงเป็นตัวอะไรโอ้เรเดียนเหมือนกัน
โอ้โฮ อันนี้ ไอ้ คือมันเป็น Shiny เนาะ ไอ้ อันนี้คือใบธรรมดา
ใช่ใช่อันนี้ตัว
เนี่ย
shiny กระดองสีเขียวครับปั๊มช็อตครับใน turn ฝ่ายเราถ้าทิ้งการ์ดพลังงานน้ำ1ใบจากบนมือฝ่ายเราที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดจะสามารถใช้ได้1ครั้งวางตัวนับ
อืม
damage 2ตัวบนโปเกมอน bench ฝ่ายตรงข้าม1ตัว
โอ
ทิ้งพลัง้ งานแล้วยิง โอเค นะครับแล้วก็พลังงานไหนมาดูกันซิ6 damage เหมือนกัน
ใช้เวลาหน่อยครับ
นี่
เงียบ
อ๋อได้แล้ว นี่ดู
ๆ ครับ ๆๆเฮ้ย
บิปป้าจะแปลงร่างฮะ แวบนี่เมตามอนอ๋อ
อืม
โอ้โห เงากว่าตัวอื่น
เงาใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่เปล่า?
เงาวับเงาวับแบบเหมือน <laughs> อย่างกับกระจกเลยอ่ะ เงาวับกว่าตัวอื่นจริงๆฮะ นี่นะครับเมตามอนนะฮะ
ลูกเล่นดีอะผมชอบอะ
สวยมาก ใช่ใช่ใช่
โซล็อกครับ แล้วปิดท้ายด้วย ลิซาดอนครับ
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะ
ความสามารถครับ ไฟลุกโพลงครับ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ครับ พลังงานพื้นฐานไฟครับที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราครับ แต่ละใบจะทำงานเทียบเท่ากับพลังงานไฟ 2 ลูก แม้จะมีโปเกมอนที่มีความสามารถนี้กี่ตัวก็ตามครับ เอฟเฟกต์นี้ก็จะไม่เกิดผลซ้ำครับ
เฮ้ยเก่งมากเลยนะเนี่ย
ขอแค่อยู่บนกระดานก็พอ
ผมรู้สึกว่าการ์ดในบล็อกนี้เขาเก่งมากเลยฮะบัคคูด้าฮะยาโดลันนะครับนี่ถ้าไม้ตายที่2หัวไวช่วงโพเพถ้าต่อสู้นี้จะใช้ได้แค่ตอนที่จำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝ่ายตรงข้ามมี1ใบหยิบการ์ดรางวัลฝ่ายเรา2ใบ
ครับ อา
ถ้าเราเหลือ2เขาเหลือ1ชนะเลยนะใช้ปุ๊บชนะเลย
โอ้โฮ แต่ว่าเงื่อนไขคือเขาต้องเหลือ 1 นะ
โอ้โห
ว้า
โอ้ระหว่างที่เรากำลังยาโดลันบลองครับโอ้โหยังสวยเลยโอ้ my god ดูสิ
โอ้โฮ
โอ้
ครับ สวยนะ สวย ๆ ๆ ๆ
สวยมากนะครับ โอ้ แล้วก็พลังงานนะฮะ โอ้โห
มา Ariados ครับ อีวาครับ Hitohangé ครับ เครื่องฟักไข่ครับ ทอยเหรียญ 1 ครั้งครับ ถ้าออกหัวนะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน 1 ใบครับ จากสำรับการ์ดฝ่ายเราครับ วางบน bench แล้วก็สับสำรับการ์ด ถ้าออกก้อยครับ นำการ์ดเครื่องฟักไข่ ก็คือใบนี้ครับ
อืม
ใส่กลับไปในด้านล่างของสำรับการ์ด โดยไม่ต้องทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ
อ๋อไหนดูซิเมลตันคอยคิงโอ้โหคอยคิงสวยจัง บีดารุเนี่ยเขื่อนอุ่นใจที่ว่า
มีดารุด้วยเหรออา
นะฮะฟูจิกิโซครับอ้าวมิวทูเหมือนกันนะฮะ
อืม
นี่ แล้วก็พลังงานเหล็กนะฮะ
เคนโฮโล ลูกอมปลา ไคริว V-Star ครับ
โอ้3 damage ครับ
เอาละครับไคริว V-Star ครับโอ้โฮท่านี้มันแรงนะครับเนี่ย
แรง250
250นะครับแต่มันหลากสีมากครับเนี่ย
เออ
น้ำไฟฟ้าแล้วก็ไร้สี2ครับ
เออ
V-Star ครับ Dragonic Star ครับดูการ์ด12ใบครับจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายเราครับเลือกการ์ดพลังงานน้ำหรือไฟฟ้าครับจากในนั้นครับตามจำนวนที่ชอบแล้วติดที่โปเกมอนฝ่ายเราตามใจชอบครับการ์ดที่เหลือใส่กลับไปที่สำรับการ์ดแล้วก็สับ
อืม ก็คือเร่งพลังงานดีมากพลังวีสตาร์นี้
กี่ใบก็ได้นะเนี่ย
กี่ใบก็ได้ถูกต้อง โหดมาก
ครับ
Fire โอ้มี Fire ด้วยครับ Flare Symbol นะฮะ ความสามารถตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนพื้นฐานประเภทไฟฝ่ายเรายกเว้นตัวนี้นะครับ ใช้ทำกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะถูกบวก 10 มันทับซ้อนได้นะ ลง Fire 3ตัวข้างหลังตัวข้างหน้าไฟของเราตีบวก 30 นะครับเนี่ย
ฟรีเซอร์ครับ <chuckles>
อ๋อ
Ice Symbol ครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ครับอยู่ครับ damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนพื้นฐานประเภทน้ำฝ่ายเราครับยกเว้นฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับใช้ทำกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามครับจะถูกบวกอีก10ครับ
เหมือน Fire เป๊ะ แค่คนละสีกัน
อา ใช่ครับ
อย่างนี้ชัวร์แล้วว่า Thunder จะเป็นอะไร อุปกรณ์ปล่อยรัวนะครับ
โอ
ผู้เล่นทั้งสอ้งฝ่ายแต่ละคนหงายการ์ด3ใบจากด้านบนของสำรับการ์ดฝ่ายตัวเองนะครับนำการ์ดโปเกมอนทั้งหมดที่อยู่ในนั้นให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือ
อืม
การ์ดที่เหลือใส่กลับเข้าไปแล้วก็สับ อ๋อ
อืม
เราได้เปิดด้วยเขาได้เปิดด้วยก็คือเหมือนในโปเกมอนโกเลยใช้ทีก็แชร์กันนะครับ คาเม็กน้ำพุเปลี่ยนพลังที่ว่านะครับแล้วก็พลังงานครับผม
โอเคครับ แล้ว พิคาชูครับโอ้มีแบบฟอยล์
โอ้
Pikachu เป็นแบบฟอยล์เหรอ
ใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกครับ
ฮาเมลแล้วก็ลิซาดอนนี่โอ้โห art มัน มาวางไว้3ใบจะสวยมากเลยนะ
<chuckles>
โอ้โหภาพมันสวยมันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะฮะ แล้วก็พลังงานไฟฟ้าครับ
อุปกรณ์ปล่อยรั่ว เทคคิงวีครับ
โอ้ อ๋อมีตัวนี้ด้วยเหรอ
คือความสามารถนิสัยขี้เกียจครับถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเป็น6 4 2โปเกมอนนี้ครับจะใช้ท่าต่อสู้นี้ไม่ได้อ้าว
อ๋อ
<chuckles> ต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นครับ
260สำหรับตัวโปเกมอน
ใช่ครับ
V นี่ถือว่าแรงมากเนทิโอโอ้เนทิโอสวยจัง ไคริว V Star
ไคริว V Star อืม
ถ้า SP เท่าเมื่อก่อนนี่ผม KO แล้วนะเนี่ย ยังไม่เปิดกล่อง 2เลยนะ
<chuckles>
โอ้ damage โหดมาก
ฟูจิกิโซและปิดท้ายด้วย Gyarados ครับโอ้โฮไอ้นี่เป็น
อ๋อ
art เหมือน ของจริงเลยเรียวมาก
อ๋อ ฮาโทโบลักกี้แฮปปี้นัสครับ
ครับ ฟูชิกิบานะครับ ความสามารถครับ Catcher หัวหมุนครับ ใช้ได้ 1 ครั้งใน turn ฝ่ายเราครับ ทอยเหรียญ 1 ครั้งครับ ถ้าออกหัวก็เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวครับ สลับกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ หลังจากนั้นทำให้โปเกมอนที่เพิ่งออกมาใหม่เนี่ยติดสภาวะพิษและหลับครับ
โอ้ได้สลับด้วยแล้วติดพิษติดหลับด้วย
โอ้
เสาโปเกสต็อปนะครับบันกิรัสนะครับเนี่ยตัวนี้นี่เองนะครับ damage 180นะแล้วเพื่อเราเจ็บด้วย
ครับ เนทิโอครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อมา
ไคริววีครับ
อ๋อ
เฮ้ย ไคริวอาร์ตนี้เหรอ?
อ๋อ คือ art ธรรมดาแต่มันสวย
ผมก็นึกว่า AA <chuckles>
คือเดี๋ยวนี้เขาทำ art สวยอ่ะผมนึกว่า AA เหมือนกัน
อาร์ตสวยไปครับ อาร์ตสวยไป
บลองนะฮะอ้าวเค้กคิงมาเหมือนกันนะครับเปิดมาเจอเลย
อ้าว
โอ้โหแต่กล่องเดียวนี่ ต่อยกันตุกตักตุกตักเลยนะ
ใช่ โอ้โฮ ยาดงครับ ฟูจิตานิครับ วิปป้าครับ เสาโปเกสต็อปครับ
อ๋อ
คุโซบุมุฉะครับ อืม
โฮโลคาบิคอนครับเป็น art ที่อยู่ในเมืองด้วยนะนอนขวางทางครับตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บนตำแหน่งต่อสู้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะหนีไม่ได้ <laughs> ปิดทางเอาไว้
โอ้ ล็อกนี่หว่า
ห้ามหนี
อีกแล้วเหรอ ใบ 2 เลยเหรอ
โอ้ยโอ้โห
โอ้โฮ เมเมทัล VMAX ครับ กิกะยานเกราะ ชื่อท่า Damage จะเพิ่มตามจำนวนพลังงานเหล็กที่ติดอยู่มากกว่าพลังงานสำหรับใช้ท่าต่อสู้นี้คูณ 60 นะครับ Damage จะเพิ่มได้สูงสุดไม่เกินพลังงานเหล็ก 2 ลูก ต้อง 5 6
อ๋อเข้าใจแล้วเขาใช้3ลูกตีใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าติด4ลูกตีก็บวก60ติด5ลูกตีก็บวก120นะแต่บวกได้แค่120ซานากิลัสครับผมแล้วก็โอ้ไคริวผมเข้าใจเลยว่าทำไมบูธคิดว่ามันเป็น
แต่เป็น
alternate art อ่ะ
ใช่
เออ
<chuckles>
นะครับมีทั้ง layer ทั้งอะไรโอ้โหสวยมากครับ
Thunder ครับ โอเคครับ เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันเป๊ะเนอะแค่เป็นสายฟ้าเท่านั้นเอง
ใช่ เหมือนกันเลยครับบวก 10 เหมือนกันครับ ไฟฟ้า พลังงานไฟครับ
ฟูชิกิโซฟูชิกิบานะนะ catcher หัวหมุนที่ว่านะของดีเลยนะครับ
อา ครับ Candela ครับ โรโบชิน วี
โอ้ยังทำ damage อีกเหรอโอ้โหตัวนี้ผมชอบ
และสุดท้าย เป็นพลังงานน้ำครับ
ตอนปล่อยรัวลูนาโท แล้วก็อ้าวเมลเมทัล VMAX ครับผม
เอ๋
มาเหมือนกัน โอ้โหบูทโดนหนักมากฮะ
เอ๋ เชิญครับ ผมให้ก่อนเลย
เมื่อกี้บูทเริ่มก่อนคราวนี้ผมเริ่มก่อนบ้าง
แล้วผมเริ่มหลังแบบเสียเปรียบด้วยนะ ผมโดนนำ <laughs>
แฮปปี้นัสครับผม
อุปกรณ์ปล่อยรัวครับ โอ้ ไคริว V-Star ครับ
ไคริววีสตาร์แหมเขาตามผมมาอีกแล้ว
อย่าพึ่ง อันนี้เพิ่งออก สตาร์ตเอง V-Star ออกมาก่อนเลยเนี่ย ผมเอา Mewtwo V-Star ครับ
นะครับอิโตมารุครับลิซาโดครับ โอ้ <laughs> เมเวทัน SR
<laughs> ขำไม่ออกแล้ว <chuckles> ลุ้นการ์ดเทรนเนอร์ยังดีกว่า <chuckles>
เออ โอ้โห
นี่ครับ มาครับ APM ครับ ยาดงครับ ซานากิระครับ เคนทาโร่ และปิดท้ายด้วย คาเม็กซ์ครับ
เมลเมทันออกก็โอเคเรายังไม่มีฮะซานากิรัสโอ้มีตัวใหม่ฮะอโรล่านัสซี่วีชอบท่าสองมากหัวสายไปมาทำ
โอ้
damage กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม1ตัวเท่ากับจำนวนพลังงานพืชที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณ30ตีตัวไหนก็ได้นะ
มีครับ เครื่องฟักไข่ครับ แล้วก็คาร์บิคอนครับ
มีทั้งโค้ดให้นะฮะสปาร์กนะครับเรเดียนคาเมกมีป่ะ
อีกแล้วเหรอครับ <chuckles> เดี๋ยวนะ อยู่ไหน ๆ มีไหม?
เดี๋ยวก่อนมีป่ะวะแป๊บนึง
อ้าว เพราะว่าเมื่อกี้กล่องแรกเราฟลุกกันเหรอ <chuckles>
เออกล่องแรกเราฟุกว่ามันออกเรเดียนโอ้โหแต่3คะแนนนะเนี่ยปั๊มช็อตโอ้แต่
ยาดงครับ เอเทโบสครับ เลทิโอครับ ยาโดรันครับ มิวทูวี
โอ้โหนี่เขาดีใจ
อา ขอ V-Star ด้วยนะเพื่อน <chuckles> ขอ V-Star
เนทิโอนะครับไฟเออร์นะฮะ
อา บาคูด้าครับ อัลล่าโครัตต้าครับ อีวุย สปาร์ค โรบูชิ
โอ้
SR เออ <laughs>
โอ้โหสวยจริง
โอ้ สเปเทียมครับ
10 damage ให้ตายเถอะ
อันนี้เขาเรียกว่า 10 damage เลยเหรอ?
ใช่มันเป็น alternate art SR ใช่ไหม
ใช่ เป็น SR ครับ
แหมผมน่าจะได้เป็น Mewtwo alternate art เนอะเราจะได้ trade กัน
แย่แล้วครับ อ๋อ แล้วเทรดกันใช่ไหม?
ใช่
<laughs>
หรือว่าเราจะ trade กับตัวนี้ดี
ไม่ ๆ ๆ ครับ ไม่ ๆ ๆ <chuckles>
โอ้โหสวยจริงๆโปเกมอนที่อยู่ที่มี art แบบโลกแห่งความเป็นจริงนี่สวยดีนะ
โยกิรัสครับ ซานากิรัสครับ อิโตมารุครับ นี่ เมตามอน
อ๋อโอ้มันแปลงเป็นแต่ตัวเด็กแหละเนอะใช่ไหม
อันนี้ข้างหลังเป็นนิมเฟียครับ มาครับ ออกเลยครับ ว้าบ เมตามอนครับ
นี
ไม่ตัวอื่นแล้ว <chuckles>
่โอ้โห เมตามอนฮะเมตามอนผมชอบรูปเล่นนี้ว่ะเชื่อว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนไม่
ใช่ครับ
เคยเล่นการ์ดแล้วเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะฮะ แปลงร่างได้
บีดารุครับ บาคูด้าครับ พิคาชูครับ ลัคกี้ ออก
โอ้โหออกจริงโอ้
ลิซาดอนครับ โอ้โฮ Legend ลิซาดอน
นี่
อะไรอะ Excite Heart ครับ พลังงานไร้สีที่จำเป็นครับ สำหรับใช้ท่าต่อสู้ของโปเกมอนนี้ครับจะลดลงครับ ตามจำนวนการ์ดรางวัลที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โฮ 100 250 เลยเหรอ ใช้ 5 ลูกเลยเหรอ
ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามหยิบไป4นะครับหยิบการ์ดรางวัลไป4อันนี้ติดไฟลูกเดียวตีได้นะครับ
ไฟ 1 ตูม โอ้โฮ ดุ ๆ ครับ
ใช่ครับแล้ว damage เท่าไหร่ฮะ
250 ครับ แต่คือพอใช้แล้วเนี่ย โปเกมอนนี้ครับจะใช้ท่าเนี้ย
turn เว้น turn
เทิร์นถัดไป ใช่เทิร์นเว้นเทิร์น
แต่ 250 250นะทีเด็ด
ดุ ๆ ครับ ดุๆ
ไฟก็น่าจะเก่งขึ้น
ใช่ครับ
เออบิปป้าโอ้ไม่ใช่
มายังครับ มายังครับ ต้องมาแล้วมั้ง
อาริอาดอสเสาโปเกสต็อป ลูนาโทนเค้กคิงอ้าว ไม่มีเหรอ
อ้าว ไม่มี Metamon เหรอ?
เฮ้ย
ดูดี ๆ ครับ ดูดี ๆ ลองไล่ดูครับ
บูธ
อยู่นี่เหรอ?
<laughs> อยู่นี่
เฮ้ย
ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ซองไหนมันเนียนมาก
<laughs>
คือผมเปิดได้แรกๆแล้วอะดอนเมลอยู่ซองไหนวะเฮ้ยไม่รู้เลยเนียนมากอะ เฮ้ยไม่รู้จริงๆโอ้โหเนียนมากนี่ฮะดอนเมลครับแหมเจ้าเมตามอนนี่ครับดอนเมลเป็นเมตามอนจริงๆ เฮ้ย
โอ
เขาเนียนมากอ่ะ
้
<laughs> ทุกคนฮะ
แต่ก็คือไม่รู้ตัวครับว่าหยิบไปแล้ว <chuckles> ผ่านมาแล้ว
ใช่โอ้โห ผมก็ว่าเอ๊ะมันน่าจะมีกล่องแล้วอย่างน้อย1ใบเนาะให้เราเล่นมีจริงๆข้าวมีทุกกล่องนะครับแต่ว่าทุกคนฮะดูดีๆนะครับเมตามอนซ่อนเนียนจริงๆอันนี้ค้นขึ้นมาเลยนะครับว่าแบบมันมีสัญลักษณ์เมตามอนด้วย
<laughs>
ก็เลยรู้ว่าเป็นใบนี้นะครับนี่ฮะโอเคเรียบร้อยครับ
ถ้า ไม่บอกนะ ไม่มีสัญลักษณ์นะ ผมว่าก็คงไม่รู้ นะครับ <laughs>
ไม่รู้จริงๆครับโอ้มันบางมากมันบางมาก การ Unbox Battle ของพวกเรานะคราวนี้บูธชนะไปนะครับแหมไม่แปลกเลยได้โรบูชิน แบบ Alternate Art ด้วยนะครับสวยมากนะเดี๋ยวมาโชว์กันนิดนึงครับนี่ครับโอ้โหสวยจริง
ครับ
จะมีชุดที่เป็น Pokemon Go V2 ป่ะผมว่าทำอย่างนี้มาบ่อยๆดีมากเลยสวยจริงๆนะการ์ดที่แบบมี art แบบอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเก่งนะครับก็จะมีเมลเมทัลครับแล้วก็มิวทูวิสตานะครับ แล้วก็เรเดียนต่างๆนะครับแล้วก็โปเกมอนที่มีความสามารถของชุดนี้ผมรู้สึกว่าเก่งมากๆเลยชุดนี้ก็เป็นชุดที่ คุ้มค่ามากนะครับมีทั้งหัวหน้าทีมให้เก็บด้วยมีการ์ดแบบ alternate art ด้วย สวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีหัวหน้าทีมนะคนที่ชอบ Pokemon Go นะครับดูเลยว่า ร้านการ์ดร้านไหนนะครับที่อยู่ใน กิจกรรมนี้ด้วยนะครับทุกๆ200 บาทได้ promo card 1ใบ นะครับสวยๆทั้งนั้นนะแบบที่เราขึ้นมาให้ดูกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีกับการเปิดชุดนี้นะครับ Pokemon Trading Card Game ตอนนี้ co กับ Pokemon Go แล้วมี art สวยๆให้เราเก็บ อนาคตมีอะไรอีกนี่ รอลุ้นดู นะครับผมรู้สึกว่าเป็นปีทองมากๆของโปเกมอนการ์ดนะครับก็มาเปิดแล้วมาอวดกันนะฮะตอนนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับมาคุยกับพวกเรานะวันที่เปิดดูได้อะไรนะมาบอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้พวกเราสองคนจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ